หากรถของคุณสตาร์ทแล้วมีเสียงดังแต๊กๆ คลิปวิดีโอนี้จะพาคุณไปหาคำตอบ ว่าเป็นเพราะอะไรด้วยการทดสอบแบตเตอรี่ว่ามีไฟหรือไม่ แต่ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าวิธีนี้เป็นการทดสอบแบบคร่าวๆที่อาจไม่แม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากับการใช้เครื่องมือวิเคราะห์แบตเตอรี่โดยตรง แต่อย่างน้อยก็ทำให้เรารู้ว่าแบตเตอรี่ของเรามีสถานะเป็นอย่างไร โดยการทำตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ ขั้นตอนแรกเปิดสวิตช์กุญแจ ขั้นตอนที่สองเปิดไฟหน้า ขั้นตอนที่สามให้เปิดไฟฉุกเฉิน ขั้นตอนที่สี่เปิดพัดลมแอร์ให้แรงสุดนะครับ ขั้นตอนที่ห้านะครับเปิดไฟหลังคา ขั้นตอนที่หกนะครับให้เหยียบเบรก และขั้นตอนสุดท้ายนะครับให้กดกระจกไฟฟ้าด้านคนขับขึ้นและลงนะครับสรุปว่าอาการสตาร์ทแล้วมีเสียงดังแต๊กๆของรถยนต์คันนี้นะครับ เป็นเพราะแบตเตอรี่ไฟอ่อน ถ้าเพื่อนๆคนไหนทำตามคลิปนี้แล้วมีอาการคล้ายๆกันนะครับ ผมแนะนำว่าให้ตามร้าน บี บี Battery นะครับ มาตรวจเช็คอาการให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อความชัวร์ เพราะว่าร้านนี้เขามีบริการเปลี่ยนแบตเตอรี่นอกสถานที่ด้วยนะครับ โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง แปด ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับยังไงผมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง บี บี Battery ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ